สวัสดีครับ ที่นี่คือหลังม่านเศรษฐี กี่วันก่อนสื่อได้รายงานข่าวเด็กมหาเศรษฐี อันดับหนึ่งก็คือเจ้าหญิงชาร์ลอตคาดไม่ถึงวงตระกูลมี สามหมื่นห้าพัน ล้านปอนด์ อีกทั้งเธอมีมากกว่าพี่ชายของตน เจ้าชายจอร์จเป็นหนึ่งเท่าตัว พูดตามเหตุผลไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไร อย่างทว่าลุงเฮนรี่ลุงของเจ้าหญิงชาร์ลอตออกมาเตือนหลาน ด้วยความกังวลใจ เธออย่าทำเหมือนฉัน ท้ายที่สุดกลายเป็นตัวสำรองของพี่ชาย ต่อมาภายหลังสื่อสเปนเสนอข่าว วิลเลียมมีมือที่สาม ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เช่นนั้นชาร์ลอตที่มีสถานะเป็นลูกสาว จะไม่ได้รับผลกระทบได้อย่างไร มีหนำซ้ำคาเมล่าเข้ามาเพิ่มความวุ่นวาย ในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม เป็นวันราชาภิเษกของชาว ตอนนั้นสถานะมเหสีองค์ที่สองของคาเมล่าได้ร่วมเข้าพิธีล้างบาป ราชินีองค์ก่อนเข้าร่วมพิธีพร้อมกับนางสนม และเจ้าร่วมพร้อมกับราชทายาทราชสำนัก แต่คาเมล่าเธอกลับมีข้อเรียกร้องให้หลานของตนทั้งห้าคนเข้าร่วมพิธี ถ้าอย่างนั้นเจ้าหญิงเคทกับเจ้าหญิงชาร์ลอตจะถูกมองว่าเป็นตัวตลกหรือไม่ ไม่แน่ใจว่าชาลส์จะรับข้อตกลงของคาเมล่าหรือไม่ องค์หญิงชาร์ลอตเทียบไม่ได้กับองค์หญิงเอสเตลแห่งราชวงศ์สวีเดน เธอไม่ต้องกังวลใจเรื่องนี้ เพราะคุณตาของเธอเป็นพระมหากษัตริย์แห่งสวีเดน ได้จัดการเรื่องนี้ด้วยตนเอง เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง องค์หญิงเอสเตลแห่งสวีเดนในวัย สิบ ขวบ เข้าร่วมงานคล้ายวันเกิดครบรอบ สิบแปด ปี ขององค์หญิงอิงกิตแห่งนอร์เวย์ ร่วมถ่ายรูปกับองค์หญิงประเทศอื่นๆ องค์หญิงทั้งสี่พระองค์ องค์หญิงเอสเตลดูเหมือนว่าอายุน้อยที่สุด แต่เธอก็โดดเด่นไม่แพ้คนอื่น เทพธิดาตัวน้อย ใส่ชุดราตรีสีฟ้าอ่อนกระโปรงทรงบอลลูน นี่คงเป็นซินเดอเรลล่าในร่างคนใช่ไหม ขณะเดินพรมแดง องค์หญิงเอสเตลปล่อยผมบลอนด์ทอง บนศีรษะได้สวมมงกุฎเพชรเล็กๆ มือเธอได้ถือกระเป๋าหนึ่งใบ บุคลิกสง่างาม เธอได้พาน้องชาย องค์ชายน้อยออสการ์ร่วมเดินพรมแดง น้องชายยังเด็กมาก ดูเหมือนตื่นเต้นและหวาดกลัว แต่องค์หญิงเอสเตลแสดงออกถึงมั่นใจเชี่ยวชาญในด้านนี้ ยิ้มและเดินไปรอบๆ แต่ละก้าวเดินอย่างสง่าผ่าเผย ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี ณ ตอนนี้พ่อและแม่ขององค์หญิงเอสเตล สวมเครื่องแบบพิธี เดินตามลูกๆของตนอย่างสง่างาม ครอบครัวหน้าตาดีทั้งบ้าน มองเท่าไหร่ก็มองไม่เคยเบื่อ เร็วๆนี้ราชวงศ์สวีเดนได้โพสต์ภาพงานวันเกิดองค์หญิงเอสเตลในวัย สิบเอ็ด ปี ในรูปภาพเธอสวมเสื้อไหมพรมสีขาวกับกางเกงขาวดำลายทาง ดูมีราศีและมอบความสุขให้กับคนในประเทศสวีเดน เธอสวยมาก สง่ามาก องค์หญิงน้อยสุขสันต์วันเกิด ขอให้คิดอะไรสมความปรารถนา พวกเรารักราชวงศ์ พ่อและแม่ของเธอเป็นต้นแบบที่ดี หวังว่าขอให้เป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่น สุขสันต์วันเกิดองค์หญิงเอสเตล ยิ่งโตยิ่งสวยเหมือนแม่และยาย ประชาชนสวีเดนต่างคิดว่า เจ้าหญิงเอสเตลเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เธอยังเหมือนกับเด็กในเมื่อวาน ใบหน้ากลมๆราวกับตุ๊กตา รอยยิ้มสดใสร่าเริง ผ่านไปแป๊บเดียว ก็กลายเป็นสาวโตเต็มวัย ทุกคนลงความเห็นว่า เธอคล้ายกับองค์หญิงเลโอโนแห่งสเปน อายุในวัยสิบกว่าปีก็ออกงานของราชวงศ์ เตรียมตัวเพื่ออนาคตที่จะขึ้นแท่งเป็นราชินี สำหรับการเติบโตที่รวดเร็วขององค์หญิง ชาวสวีเดนต่างกลาดกลุ้มใจ ข้อที่หนึ่งก็คือ บุคคลที่น่ารักราวกับตุ๊กตาตัวน้อย ที่ใครเห็นใครก็รัก ผู้คนอยากจะหยุดกาลเวลาอยู่ตรงนั้น ให้เป็นสาวน้อยที่ไม่ต้องเจออะไรที่ต้องเจ็บปวด ข้อที่สองคือ ผู้คนเห็นการเติบโตขององค์หญิงเอสเตล ไม่แปลกที่จะมีความหวัง ให้เธอขึ้นเป็นราชินีองค์ต่อไป บอกได้ว่าทวีปยุโรปแห่งสวีเดนเป็นประเทศหนึ่งที่ support และให้ความสำคัญกับราชวงศ์มาก เป็นอันดับต้นๆของโลก ก่อนศตวรรษยุค แปดสิบ สวีเดนมีการเรียกร้องให้ยกเลิกข้อกฎหมาย สิบ ปีผ่านไป สนับสนุนราชวงศ์สวีเดนยิ่งเยอะขึ้น จนถึงณบัดนี้ ส่วนใหญ่ล้วนเป็นประชากรของสวีเดน ที่มีความพึงพอใจในสำนักราชวงศ์ นี่คือราชวงศ์แห่งสวีเดน ที่มีผลต่อเหล่าประชาชนและได้ครองใจทุกคน ในปีนั้นสมเด็จพระราชาธิบดีคาที่สิบหกเป็นกษัตริย์แห่งสวีเดน คือคนตาขององค์หญิงเอสเตล ได้ทำลายกฎของราชวงศ์เกี่ยวกับสายเลือดในความตกตะลึงทั่วทั้งทวีปยุโรป รับสามัญชนเชื้อสายบราซิลเยอรมัน ซิลเวียเรนาเทอร์ซอเมรัตเข้ามาเป็นพระชายา ก่อนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ราชบัลลังก์ของสวีเดน ผู้สืบทอดตำแหน่งเป็นเจ้าชาย นอกเหนือจากราชวงศ์ไม่มีเจ้าชาย ประจวบเหมาะกับพระองค์คาที่สิบหก ในตอนนั้นมีบุตรสาวองค์หญิงวิกตอเรีย และมีบุตรชายองค์ชายฟิลิป องค์หญิงวิกตอเรีย มีอายุมากกว่าองค์ชายฟิลิปประมาณสองปี ในสถานการณ์เช่นนี้ พระองค์คาที่สิบหกจึงได้แก้ไขรัฐธรรมนูญ ร่างเป็นไม่ว่าคนแรกจะเกิดเป็นเพศไหน นับแค่ลำดับการเกิด ให้ตัดสินเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป เขาได้รายงานออกไป มีคนกล่าวว่าเจ้าชายฟิลิปไม่ได้รับความเป็นธรรม และมีคนมาแสดงความคิดเห็นว่า ท่านเป็นกษัตริย์มีใจเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ได้รับสายเลือดมาจากพระบิดา บุคคลที่ถูกแย่งตำแหน่งไปอย่างเจ้าชายฟิลิปกลับไม่ได้รู้สึกโกรธหรืออิจฉา ทั้งยังเข้าใจดีกว่าใคร เพราะพี่สาวของเขาไม่ได้มาอย่างง่ายๆ องค์หญิงวิกตอเรียกลายเป็นรัชทายาทที่ต้องรับช่วง เธอแสดงออกมาได้อย่างดีเด่น ราวกับนางฟ้าแห่งสวรรค์ หลังจากเข้าไปเป็นรัชทายาทองค์หญิงวิกตอเรีย เธอต้องรับความกดดันและศึกษาอย่างหนัก เธอได้เข้าไปศึกษาในมหาวิทยาลัยเยล แต่ไม่ได้รับการยอมรับ จนกระทั่งเธอเริ่มทำงานหาเงินด้วยตนเอง ตอนนั้นพระองค์คาที่สิบหกคิดว่า อยากให้ลูกสาวเข้าใจถึงการใช้ชีวิตอย่างสามัญชน เธอจึงจะเป็นผู้สืบทอดที่ดีได้ องค์หญิงวิกตอเรียได้เข้าไปฝึกงานกับสหประชาชาติ เริ่มต้นด้วยนักศึกษาวัยใส แบกรับหน้าที่ทางราชวงศ์และปฏิบัติตามธรรมเนียม เข้าร่วมงานเกี่ยวกับสถานทูตต่างประเทศ เธอจึงได้รับการยกย่องเป็นราชทายาทแห่งสวีเดน พร้อมทั้งทำให้ประชากรต่าง support เธอทุกด้าน แต่องค์ชายฟิลิปล่ะ เขาได้ใช้ชีวิตอย่างธรรม ชีวิตไม่ได้ถูกควบคุมและจำกัด ในทุกๆวันผ่านไปน้องชายอย่างฟิลิป เขาลบเลื่อมใสในตัวพี่สาว พูดได้ว่าคนที่เป็นพ่อ พระองค์คาที่ สิบหก เลี้ยงดูแบบแตกต่าง แต่ทำให้ทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หลังจากนั้นองค์หญิงวิกตอเรีย ได้แต่งงานกับโค้ชออกกำลังกายส่วนตัวของตน โอลอฟ ดานิเอล เวสลิง เริ่มแรกพระองค์คาที่ สิบหก ได้มีการคัดค้านความรักในครั้งนี้ เพราะดานิเอลเป็นบุคคลธรรมดา ไม่ใช่ลูกเขยที่เขาใฝ่ฝันเอาไว้ องค์หญิงวิกตอเรียที่ไม่เคยขัดใจพ่อเลยสักครั้ง แต่ในครั้งนี้กลับไม่ย่อแท้ เธอออกงานต่างประเทศของราชสำนัก ในหนึ่งเดือนเขียนจดหมายถึงคนรักประมาณ สามสิบ ฉบับ ในตอนที่ทั้งคู่คบกัน องค์หญิงวิกตอเรียไม่ทำตัวสูงส่ง ทำตัวเหมือนผู้หญิงธรรมดาทั่วไป ทั้งคู่คบกันมาได้ ห้า ปี จนได้รับการยอมรับจากพระองค์คาที่ สิบหก วันที่ทั้งคู่ได้เข้าอภิเษกสมรสกัน ตรงกับวันที่บิดามารได้สมรสกัน ทั้งคู่รักกันมาก จนได้คลอดบุตรสาวองค์หญิงแอสเตล กับองค์ชายน้อยออสการ์ นอกจากการงานอภิเษกสมรส การใช้ชีวิตในราชวงศ์สวีเดน ก็เหมือนกับสามัญชนทั่วไป พวกเขาสละธรรมเนียมปฏิบัติประเพณีเก่าๆ สมาชิกในราชวงศ์ได้ใช้รถยนต์ธรรมดา เดิมทีต้องเป็นรถหรู ในทุกวันกษัตริย์จะเป็นคนขับรถด้วยตัวพระองค์เอง จากชานเมืองเข้ามาทำงานในราชวัง หลังจากเลิกงานก็ขับรถกลับบ้านด้วยตัวเอง ลงมือทำอาหารด้วยตัวเองทั้งหมด เด็กๆในราชวงศ์รวมทั้งอนาคตที่มีตำแหน่งราชินีอย่างเจ้าหญิงเอสเตียล ใช้ชีวิตเหมือนกับคนธรรมดา และศึกษาเล่าเรียน บางครั้งก็ศึกษางานฟาร์มเกษตรเพาะปลูก นอกเหนือจากนั้น ในทุกๆวันราชวงศ์ยังเปิดเผยให้เห็นรายรับเข้ามา ที่นี่นับเป็นประเทศเดียวในโลก ที่ราชวงศ์จำเป็นต้องเสียภาษี ด้วยเหตุการณ์นี้ ราชวงศ์สวีเดนจึงสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น สามปีก่อน ราชวงศ์สวีเดนแถลงนอกจากองค์หญิงแอสเตียลและองค์ชาย หลานชายและหลานสาวห้าคนได้ถูกถอดถอน พวกเขายังคงรักษาตำแหน่งลาภยศ ไม่มีสิทธิ์เอาเงินภาษี และไม่มีในงานของราชวงศ์ และไม่ใช่ทายาทอีกต่อไป กษัตริย์ได้ทำเช่นนี้ ก็เพราะลดค่าใช้จ่ายของราชวงศ์ หาสาเหตุจากต้นตอ และรักษาตำแหน่งขององค์หญิงเอสเตียล หรือว่าเป็นเพราะเหตุนี้ เด็กๆทุกคนรับรู้และเข้าใจก่อน ที่ตนเองจะได้กลับไปเป็นสามัญชนธรรมดา ดังนั้นตอนนี้ตำแหน่งยศของเจ้าชายเฮนรี่ที่เป็นผลต่อลูกสาว เทียบไม่ได้กับการกระทำของพระองค์คาที่ สิบหก ที่ฉลาดและหลักแหลม ในที่สุดอนาคตของเจ้าหญิงเอสเตียลก็ไม่มีอะไรให้กังวลใจ สิ่งที่เธอทำคือการเติบโตอย่างมีความสุข คนที่ต้องเข้ามาสืบต่างราชบัลลังก์ก็ถูกตัดให้น้อยลงในสำนักราชวงศ์ถ่ายทอดออกมา ตนเองต้อนรับการเปลี่ยนแปลง กล่าวว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ทำให้พวกเขามีชีวิตที่เป็นอิสระมากขึ้น จากที่มีเกียรติยศได้ถูกถอนตัวออกจากตำแหน่ง ถ้าเทียบกับข่าวเฉาในสำนักอื่น ราชวงศ์สวีเดนมีความแปลกไม่เหมือนใคร ประชากรให้ความสนับสนุนขึ้นเรื่อยๆ ประชากรยังให้ความสำคัญกับองค์หญิงน้อย และมีความผูกพันกัน สำหรับประชาชนชาวสวีเดน องค์หญิงเอสเตียลไม่ได้เปรียบเสมือนนักปกครองในอนาคต แต่รักและเอ็นดูเหมือนกับสาวน้อยข้างบ้าน ที่อยากจะเห็นการเติบโตอย่างเป็นอิสระ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบสอง องค์หญิงวิกตอเรียแห่งสวีเดนได้คลอดบุตรสาวคนแรก มีนามว่าเอสเตียล ตอนเกิดเอสเตียลทั่วประเทศได้รับการติดตาม ตั้งแต่ที่เธอได้ลืมตาดูโลก เธอกลายเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ ตำแหน่งที่สองของราชทายาท โชคชะตาได้ลิขิตไว้แล้ว ราชินีของสวีเดน อ้างตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ องค์หญิงเอสเตียลในประวัติศาสตร์ต้องเป็นองค์หญิงลำดับที่ห้า ในตอนที่องค์หญิงน้อยยังแบเบาะ เธอได้ปรากฏต่อหน้าสื่อสาธารณชน แก้มเยอะแถมมีใบหน้ารูปไข่ ได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นจำนวนมาก พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ดูแลเธอเปรียบเสมือนเธอคือของล้ำค่า มักจะพาเธอไปเข้าร่วมงานพิธีต่างๆ ในขณะนั้น ปากที่ยังคาบขวดนม สายตาที่กระพริบ ดูเหมือนเธอจะชอบผู้คน เอสเตียลที่แสนน่ารัก ผู้คนได้ตกหลุมรักเธอเข้าโดยไม่รู้ตัว เอสเตียลมีแววน่ารักมาตั้งแต่เด็กชอบคุยกับผู้คน และมักจะชอบให้พวกเขาอุ้มเธอ ในตอนเด็กข่าวได้รายงานเกี่ยวกับเด็กน้อยที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ ดูแล้วไม่สุภาพเอาซะเลย แต่เด็กไม่กี่ขวบนั่งไม่ติดเก้าอี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ประชาชนสวีเดนได้เห็นภาพนี้กลับรู้สึกถึงความสนิทสนมและเป็นกันเอง หลังจากนั้นก็เติบโตขึ้นมา กลายเป็นเจ้าหญิงเอสเดียลพูดจาฉะฉาน เธอมักจะโบกมือให้สื่อมวลชน ในตอนนั้นเหมือนกับมีพลัง เหมาะกับการเป็นราชินีองค์ต่อไป เธอไม่เคยประหม่าในการพบผู้คนมากมาย เดินผ่านผู้คนก็ไม่รู้สึกสะทกสะท้าน ทุกครั้งที่ออกงาน ผู้คนต่างให้ความคาดหวังการแสดงออกของเธอ หลังจากที่องค์ชายออสการ์ได้ประสูติ องค์หญิงเอสเตียลจึงกลายเป็นพี่สาว มั่นคงและหนักแน่น พี่น้องดูรักใคร่กลมเกลียว ความสัมพันธ์แนบแน่น ทั้งคู่ชอบออกงานร่วมกัน มักพบปะต่อหน้าสื่อ ดูจากในภาพของทั้งคู่กำลังหัวเราะ เพราะมีคนรอบข้างที่อบอุ่นคอยดูแล เจ้าหญิงเอสเตลได้สลับคราบในวัยเด็กออกไป กลายเป็นสาวสวยที่เพียบพร้อมสูงสง่า เธอได้เข้าไปในโรงเรียน เริ่มเรียนกับคนธรรมดาทั่วไป ในช่วงเวลานั้นเธอได้สวมแว่นตา ทวีปยุโรปพบได้น้อย ที่จะเห็นคนในราชวงศ์สวมแว่นตา การที่เธอสวมแว่นตา ไม่ได้บดบังตัวเอง แต่ให้ความรู้สึกสนิทสนม ในงานพิธีสำคัญ ทุกคนรู้สึกได้ว่าเจ้าหญิงเอสเตลค่อยๆรับรู้ เรื่องการที่ตนเองต้องสืบบัลลังก์คนต่อไป ก่อนวันคริสต์มาส เจ้าหญิงเอสเตลได้กล่าวบทความ ที่ตนเองได้เขียนขึ้นมา มองไปจากตรงนี้ เห็นถึงออร่าความเปล่งประกายของราชินีในอนาคต ก่อนหน้าราชวงศ์สวีเดนได้โพสต์ภาพเกี่ยวกับลูกหลานของราชวงศ์ในยุคที่สาม พระเจ้าคาร์ที่ สิบหก ทรงเป็นประมุของค์ปัจจุบัน พระราชชนนีวิกตอเรีย และเจ้าหญิงเอสเตล กษัตริย์และพวกเขาได้ยืนรวมกัน ทำให้ประชาชนปลาบปลื้มปิติยินดี ราชวงศ์สวีเดนได้รับความสนับสนุน ไม่เพียงแต่กษัตริย์ที่คอยปกป้องประเทศ และราชินีองค์น้อยในอนาคต ได้รับความรักและความห่วงใยจากประชาชน ปี สองพันสิบ ราชวงศ์ได้แต่งตั้งพระเจ้าคาร์ที่ สิบหก ขึ้นเป็นประมุข เรื่องราวก่อนศตวรรษยุค เก้าสิบ มีข่าวเกี่ยวกับการนอกใจกับนักร้องสาว ทำลายตัวอย่างของสามีที่ดี แต่สิ่งที่โชคดีก็คือ ในตอนนั้นเจ้าหญิงวิกตอเรียได้เติบโตขึ้นมา ข่าวฉาวไม่เป็นผลกระทบต่อตำแหน่งราชินี มีข้อโต้เถียงกันสุดท้ายก็เงียบหายไป ทุกคนยังคาดหวังให้บรรดาของเจ้าหญิง องค์หญิงวิกตอเรียขึ้นเป็นราชินี และหวังให้เจ้าหญิงเอสเตลสักวันหนึ่งจะได้นั่งบัลลังก์อย่างสมบูรณ์แบบ ความรักของพ่อและแม่สามารถให้ลูกรู้สึกอบอุ่นใจ ชีวิตที่เกิดในราชวงศ์ ไม่แปลกใจเลยทำไมองค์หญิงเอสเตลถึงได้เก่งเพียงเช่นนี้ องค์หญิงท่านนี้เป็นที่รักของประชาชน หวังว่าในอนาคตจะมีการเติบโตที่สวยงาม โอเคครับ เนื้อหาในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ มาพูดคุยกันได้ในใต้คอมเมนต์ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและให้การสนับสนุนมาโดยตลอด เพราะที่นี่คือหลังม่านเศรษฐี แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ